สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ Tiger สี่ประตูนะฮะสำหรับตัวนี้เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับเป็นตัวสูงมีคิ้วล้อจากโรงงานมานะครับ อันนี้เราถอดคิ้วล้อออกเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่พอถอดคิ้วล้อมาจะเห็นหมุดเจาะแบบนี้นะฮะสไตล์เดียวกับวีโก้นะวีโก้ก็จะเจาะแบบนี้เจาะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะใส่คลิปมาฝังคลิปมาเลยนะฮะ เช่นเดียวกับด้านหลังนะด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ฝังคลิปมาแบบนี้เลยนะครับเราถอดออก ทั้งหมดสี่ด้านนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านนี้ด้วยนะฮะ เราจะเห็นเลยนะว่า คลิป ฝังอยู่นะถูกถอดออกหมดนะครับ ชิ้นหน้าต้องถอดตัว พลาสติก ปลายกันชนด้วยนะครับ ถอดเพราะอะไรนะครับถอดเพราะยางรองคิ้วแบบนี้ฮะยางรองคิ้วเห็นไหมฮะ มันเปื่อย เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาใส่แบบไหนเราจะดูต่อนะฮะนี่ฮะ พอเราถอดออกมาคิ้วไม่ลักษณะแบบนี้ฮะ อันนี้เป็นยางรองคิ้วนะ อันเก่านะหมดสภาพมันเปื่อยนะครับ บางบางอันนี่แบบ เป็นแบบนี้ฮะ เปื่อยยุ่ยอย่างเงี้ย ฉีกฮะ มันจะแบบ ไม่เรียบนะครับนะฮะ เป็นแบบนี้ฮะเปื่อยออกไปแบบนี้เราทำการ ใส่ยางใหม่นะครับยางเก่าๆอันนี้แข็งแล้วนะครับ บางอันนี้ โบเลยนะฮะเนื่องจาก หมดสภาพฮะ โดนความร้อนนะครับ ทำให้ตัวพลาส ไอตัวยางรองเนี่ย มีเนื้อแข็งเหมือนพลาสติกนะแล้วก็ค่อยๆหลุดออกไปแบบนี้ฮะใกล้ๆเลยนะ ทำการใส่ยางรองคิ้วใหม่นะช่างกำลังใส่อยู่ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวรถอีกทีฮะหลังจากที่ใส่คารถเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรา แก้ไขในการเปลี่ยนคิ้วยางนะครับลอง คิ้วล้อใหม่นะครับเนี่ยฮะยางใหม่นะฮะตัวนี้ ยังไม่ได้เช็ดเก็บนะฮะเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ นี่ด้านหน้าครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้งาน รถมาหลายปีนะครับคิ้วยางรองเสียหายนะครับเปื่อย นะครับแตกฉีกขาดสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เรารับเปลี่ยน นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับเรามียางขายด้วยนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ